บอง
ผ่าน สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อื้อ ต่อยังใหญ่ครับ พัฒนาที่ดิน ที่นาครับ สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ นี่ครับเป็นที่นา เป็นที่มีโฉนดนะครับ เป็นไม้ที่มันปลูกที่มันขึ้นเอง นานแล้วครับ มันก็ไม่โล่ง เลยเอาออกครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นกฐินนรงค์ เป็นเร็วครับที่นรงค์นี่ แป๊บเดียว สี่ห้าปีเนี่ยตัวใหญ่เลยแหละ เอา โอ้ ต้องเอาดินออกก่อนไหมนี่ โอ้ตัวใหญ่มากเลย เอา ดึงมาครับดึงมา ฝั่งนู้นเป็นนาคนละเจ้าครับ ต้องเอาไม้พ้น เอา เอา อ๋อ อือ ตัวใหญ่มาก อ๋อทำลายเลย เอาคันสะลงครับ ถมสะ แต่ก่อนก็จะปลูกผักปลูกอะไรครับไม่ได้ปลูกแล้วจะทำนาอย่างเดียว อ๋อ อ๋อ ทำชั่วโมงก่อนครับเดี๋ยวมีงาน วิ่งดินครับเดี๋ยวไปวัดที่ก่อน โอ้ต้องอยู่ไกลๆนะครับอันตราย อ๋อ โอ้ดูครับโคน โคนยังใหญ่อะ ใหญ่ใหญ่กว่ารถอีกอะ เอออย่าให้ตูดลายเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดินหน้านิดนึง โอ้มีหนูไหมนี่ เหมือนจะมีหนู อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะติดตามดูคลิปหน้าครับ